วันนี้นะคะมากินผลไม้ดอง มะม่วงกะปิหวานน้ำปลาหวานค่ะ ของร้านเจ๊สาวร้านเด็ดร้านดังที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะ ผลไม้ของเขานะคะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วน้ำจิ้มของเขานะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากๆ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ อร่อยมากๆการันตีได้เลยค่ะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอร่อยมากๆเลยค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ ใครที่อยู่แถวตลาดนัดเทพประสิทธิ์หรือแถวพัทยานะคะ มาแวะที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะ ชื่อร้านเจ๊สาวค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวาน ร้านเจ๊สาวตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะจ๊ะ
Award ก็มีคิมโซฮีได้รับรางวัลปี 1987 มินเฮคุงได้รับรางวัลในปี 1990 นะคะ หรือว่าสาวแทยอนได้รับรางวัลในปี 2008 แล้วก็ได้รับรางวัลไปเมื่อปี 2024 นี่แหละค่ะ หรือว่าคว้ารางวัลใหญ่จากเวทีบริซูนะคะเป็นและเร็วๆนี้เนี่ยทางด้านของบริซูก็เพิ่งจะโพสต์ว่ากำลังมองหาพนักงานที่มี
ความปังยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าสื่อเกาหลีค่ะได้ออกมาบอกว่าเธอเนี่ยได้เข้าไปร่วมงานกับบริษัทพี่ชายจะจริงหรือไม่ต้องรอติดตามค่ะ แล้ววันนี้นะคะท็อป
ส่งให้กับน้องสาวนะคะวิรดาวงศ์เทวันค่ะ ที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง วันนี้ท็อปดารา Exclusive มีเรื่องราวอัปเดตจากคุณกุ้งสุธิราชพร้อมด้วยคุณจิ้งหรีดขาวทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ในระหว่างที่เดินรู้ คือมัน เรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ตื่น ปลุกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกตัวกึกกึกแล้วมีน้ำลายไหลออกมาอะไรเงี้ยครับ แล้วตอนนั้น รู้สึกใจไม่ดีว่า เพราะ ช่วงที่เข้าไปสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกเพราะตอนเช้าผลก็ออกมาว่าเป็นไข้เลือดออกจริงๆเกล็ดเลือดก็ ตอนนั้นคือยังแสนกว่าอยู่ยัง140,000อยู่อะไรครับตอนนั้น พอหลังจากที่น้อง ช็อก